ปูนอินทรีทองจะเป็นปูนซีเมนต์ประเภท masonry cement นะคะ เราได้เติมความสามารถในการฉาบอิฐมวลเบาได้ลงไป masonry cement โดยทั่วไปในตลาดที่เราพบเนี่ยจะฉาบได้เฉพาะอิฐบล็อกแล้วก็อิฐมอญ ปูนอินทรีทองเนี่ยก็จะเป็นปูนที่เหนียวนุ่มลื่น แล้วก็มีความยึดเกาะสูงฉาบได้กับผนังทุกประเภทค่ะ
หลังจากที่เราพัฒนาปูนอินทรีทองให้มีความสามารถในการฉาบอิฐมวลเบาได้นะคะ เราก็นำปูนอินทรีทองตัวนี้ไปให้ช่างที่หน้างานจริงได้มีการทดลองใช้สิ่งที่ได้เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือพื้นที่ฉาบที่ได้ถึง แปด ตารางเมตรนะคะ ที่ความหนา หนึ่ง เซน จะมีแรงยึดเกาะที่สูง เนื้อปูนยังคงมีความนุ่มลื่นผสมง่าย ขึ้นฉาบง่ายโดยที่ช่างไม่เหนื่อยแรง ทำให้ช่างสามารถที่จะเสร็จงานได้อย่างรวดเร็ว และได้งานที่มีความเรียบเนียนและสวยค่ะ